ชาวลัคนาราศีเมถุนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวศุกร์หมายเลขหก โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นกัน ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า เดินถอยหลังกลับไปสู่ราศีเมถุน ซึ่งฉัตรขอทำคลิปแยกต่างหากนะคะ ตอนนี้เรามาค่อยๆไล่เรียงกันในส่วนดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ และดาวพุธกันค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู
ตรงกับเรือนปัตตนิค่ะ ช่วงนี้นะคะท่านก็จะเห็นว่าคู่ครองคนรักของท่านเนี่ยมีความโดดเด่นเป็นที่สนใจของคนรอบข้าง คือเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง ชอบการแสดงออก ต้องการเป็นจุดสนใจ อาจจะชอบเข้าสังคม ออกงาน หรือว่ามีกิจกรรมที่ทำให้คู่ครองคนรักของท่านเนี่ยได้รับความสนใจจากผู้อื่นนะคะ เออ ท่านจะเห็นว่าเขามีพลังมากขึ้น มีความกระตือรือร้น แล้วก็อยากทำอะไรหลายหลายอย่างค่ะ ซึ่งข้อดีก็คือความสำเร็จหรือว่าชื่อเสียงของเขานะคะ ก็จะส่งผลดีต่อตัวท่านค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือว่ามีหุ้นส่วนทางธุรกิจ ช่วงนี้เขาก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆ มีโปรเจกต์ใหม่หรือว่าได้รับการยอมรับจากคนภายนอก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลดีต่อธุรกิจของท่านแหละค่ะ ความสำเร็จของเขาก็คือความสำเร็จของท่านด้วย ท่านเอ่ออาจจะได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยต้องสนับสนุนหุ้นส่วนมากขึ้นนะคะ เขาก็ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการคำแนะนำ ต้องการกำลังใจจากท่าน ตัวท่านก็จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ฝากว่า อืม เนื่องจากว่าคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนของท่านเนี่ยอาจจะโดดเด่นมากจนท่านรู้สึกว่าไม่มีพื้นที่สำหรับตัวท่านเองนะคะ เอ่อ ใครๆก็ไปให้ความสนใจกับพวกเขาในขณะที่ท่านดูเหมือนถูกมองข้ามนะคะ สิ่งนี้ก็อาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่า อืม ตัวเองด้อยค่าหรือว่าตัวเองถูกบดบังนะคะ นอกจากนี้ถ้าหากว่าคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนของท่านเนี่ยมีความใจร้อนหรือว่าต้องการทำอะไรตามใจตัวเองก็อาจจะไม่ฟังความคิดเห็นของท่านหรือว่าอาจจะตัดสินใจเองโดยไม่ได้มาปรึกษาท่านก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งความน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะต้องใช้เวลาใช้พลังงานมากในการดูแลในการ เอ่อ ตอบสนองความต้องการของเขานะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าโอ้ฉันเหนื่อยเกินไปหรือต้องเสียสละมากเกินไป ดังนั้นก็ต้องหาจุดสมดุลระหว่างการสนับสนุนพวกเขากับการดูแลตัวเองค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะสำหรับการที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนปัตตนิ ก็ขอให้ท่านภูมิใจในความสำเร็จของคู่ครองคนรักรวมทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ ให้เข้าใจว่าความสำเร็จของพวกเขาก็คือความสำเร็จของท่านด้วย ดูแลตัวเองด้วย รักษาความสัมพันธ์ รักษาความสมดุลด้วย เพื่อที่ทุกคนนะคะจะได้เติบโตไปด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู
ตรงกับเรือนปัตตนิค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิของท่าน ท่านจะมีเครือข่ายเพื่อนฝูงที่เป็นเพศตรงข้ามเพิ่มมากขึ้นค่ะ ท่านจะเข้ากันได้ดีกับเพศตรงข้ามมากกว่าเพศเดียวกัน มีความสามารถในการสร้างมิตรภาพกับเพศตรงข้าม เป็นคนที่เพศตรงข้ามรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างเครือข่ายทางสังคมหรือว่าการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะสำหรับเรื่องความรักเรื่องการแต่งงานนะคะ ช่วงนี้ท่านก็จะให้ความสำคัญกับความสวยความงามหรือว่าเสน่ห์ของคู่ครองคนรักค่ะ ท่านจะ ดึงดูดจะสนใจคนที่มีหน้าตาสวย หน้าตาหล่อ คนที่มีเสน่ห์ รวมถึงท่านก็ชอบคนที่เขาแต่งตัวดีมีรสนิยมนะคะ คู่ครองคนรักของท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับศิลปะค่ะ ซึ่งท่านก็จะให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกของเขามากขึ้นนะคะ และถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่ อ่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าจะได้พบกับความรักค่ะ ท่านจะพร้อมที่จะ ผูกมัดนะคะ หรือว่าอาจจะมีการตัดสินใจแต่งงานได้เร็วกว่าที่คิดไว้ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์กับคู่ครองนะคะ ก็ถือว่ามีความราบรื่น มีความกลมเกลียวกัน มีความเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ คือท่านก็จะรู้จักการประนีประนอมนะคะ หาจุดร่วมสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ท่านจะรู้สึกถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ ซึ่งในความสัมพันธ์ที่ดีนี้นะคะ ท่านก็จะได้รับประโยชน์ทางการเงิน ได้รับความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าคู่ครองของท่านเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะมีรายได้ดี มีฐานะการเงินที่มั่นคง หรือการแต่งงานนะคะ ในจังหวะนี้ก็จะช่วยให้ฐานะทางเศรษฐกิจดีขึ้น มีรายได้เพียงพอต่อการใช้จ่ายค่ะ และนอกจากในเรื่องของคู่ครองคนรักแล้วนะคะ เรื่องทางธุรกิจนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีหุ้นส่วนมีคู่สัญญานะคะ ก็เป็นจังหวะของความสำเร็จค่ะ การทำธุรกิจร่วมกับผู้อื่นนะคะ จะนำความเจริญก้าวหน้ามาให้ มีคนสนับสนุน มีคนให้ความช่วยเหลือท่านในเรื่องของการทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มธุรกิจกับคนที่ไว้ใจหรือว่าเป็นจังหวะของการขยายความร่วมมือทางธุรกิจค่ะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ก็ขอให้ท่านเปิดใจรับความรักนะคะ เปิดใจสำหรับความสัมพันธ์ที่ดี ใช้เสน่ห์ ใช้ความอ่อนโยนในการสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และใช้ความร่วมมือกับผู้อื่นในการนำความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิตของท่านค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู
ตรงกับเรือนปัตตนิค่ะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของท่านนะคะ จะเน้นเรื่องการสื่อสารเป็นหลักค่ะ ท่านต้องการคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาที่สามารถคุยด้วยได้ ต้องการคนที่มีความฉลาด สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งถ้าหากว่าท่านได้เจอกับคนที่พูดเก่ง คิดไว มีความว่องไวเฉลียวฉลาดนะคะ ท่านจะรู้สึกชอบเลยล่ะนะ เพราะว่าท่านสามารถคุยเรื่องลึกๆกับเขาได้นะคะ แล้วก็ท่านก็ได้ไอเดียใหม่ๆนะคะ รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ตลอดเวลา ทีนี้คนที่ยังโสดอยู่นะคะ ความรักของท่านก็จะเริ่มต้นจากการสื่อสารหรือว่าจากการเดินทางค่ะ เช่นรู้จักกันในแพลตฟอร์มสื่อต่างๆนะคะ หรือว่าเจอกันในงานสัมมนา เจอกันในเวิร์กช็อป หรือว่าเจอกันในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เอ่อ บางทียังไม่ได้เจอหน้ากันนะ แต่ว่า เอ่อ ได้พูดคุยกันทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ก่อนที่จะเจอตัวนะคะ หรือบางทีอ่ะคู่ครองของท่านก็อาจจะเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นคนร่วมงานในที่ทำงานเดียวกันนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็เฉยๆยังไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่าจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานจนกลายมาเป็นคนรักค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยสงบนัก อ่ะ อาจจะมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่ามีความเห็นไม่ตรงกันเรื่องการใช้เงิน การวางแผนอนาคตนะคะ คือต่างคนต่างก็พูดเก่งนะคะ มันก็เลยไม่มีใครฟังใครนะคะ คือต่างคนต่างพูดต่างคนต่างเถียงนะคะ ก็ขอให้ เอ่อ จังหวะนี้นะคะ เอ่อ ให้ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้ ให้ท่องไว้เลยนะ ว่าการสื่อสารคือความเข้าใจไม่ใช่การเอาชนะนะคะ
ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ